โอ้ ปลาดุก ปลาดุกก็ไซส์สวยขนาด
เอาถาดตลาดเอ้ย อย่าไป
ป๊าโธ่ แบกมาผู้เดียวเลย โอ้ กินข้าวอิ่มแล้วมีแฮงขนาดลูกพี่กู
ถ่ายรูปแน่ ถ่ายรูปแน่ แบก
โอ้ล่ะ กินข้าวอิ่มมีแฮงขนาด
หน้าปังว่ะ
ก๊อปไปแม่ก๊อป
เอาลงไหม
เดี๋ยวข่อยวางอันนี้ก่อน
เออ
แล้วก็ต้องถอยมาถาม ปกติต้องถอยหลังเลย เอาหางเข้ามาใส่พี่ งั้นล้อพี่
โอเค
ลิงเนี่ยมันขาลูก
ได้การ
เออ
เฮ้ย คุณวิน ยอมาเบิ่งดูนะ หันมาเบิ่งดู โอ้ สำคาพุ้นนะ เกือบบ่เห็นเนาะ
เอามันไว้กินทีหน้าให้มันเป็นพันธุ์มันแหน่
<laughs> เอาบัวนี่ออก แห้งแล้วครับ สระบัว ปลาหาบ่หลายปานใดครับ เดี๋ยวพาไปชมผลงานครับผม ผลงานรวม เจ้ามันกระบืนขึ้นอีกแล้วนี่ แห้งแต่โดนบ่ ตูมตาม แห้งแต่โดนบ่
มันงมไปเรื่อยๆ โต
โอ้
มันบ่หมด งมน้ำบักหลายทีเลย
เออ
แม่นบ่ตา ยังมีคนเดียวเหรอจ๊ะ พูดไปมันก็มัดซื่อๆ นะฮะ น้องตาม
เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งปลาทางเทิงครับผม ปลาค่อบ่ โอ้ เยี่ยมว่ะ <laughs> ปลาค่อ โอ้ ปลาโดก็มี ปลาค่อ
น้ำปลากระจน
ปลากระจนบ่ โอ้
ต้มบ่หอยยาย หอยต้มแล้วบ่
ปลาค่อครับผม ปลากระจนตัวหนึ่งนี่ เสร็จแล้วปลากระจนนี่ครับ โอ้ ปลาดุก ปลาดุกก็ไซส์สวยขนาด
เอาถาดตลาดเอ้ย อย่าไปถาดขาว
กำบ่หุ่มเลยเด้นี่
ใส่ถาดไว้ใส่ขาว
ปลาค่อใหญ่อันนี้ ปลาค่อใหญ่ ไซโลครับอันนี้
กันลุกบ่ได้นะ
ไซโล 2 โลพุ้นละนี่ ตัวละโล 2 โลอยู่นี่ ปาโธ่ ไซส์ใหญ่ มีไส้อยู่
เอา โอ้โห เก่งไหม
อันเด้ปลาเค็งค่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ย่านมันก็มาได้ไหมคะ
นี่ครับ
เข่งยักษ์
ปิ้งปลาค่อครับผม
เอาถุงเกลือค่ะ
ปลาค่อปลาดุกสดๆ จากสระครับผม นี่
เออ จักละตัวได้ใหญ่ตัวได้น้อย นี่ล่ะ
นี่ ปลานิ่นนะปลาเค็ง
เต้าเลย
นี่ต้มไก่ครับอันนี้
มันก็ซ้ำปลานิ่นเบิดทุกตัวแหละ ปลานิ่นน้อยก็มี
ซุ่มแซวแล้วครับอันนี้ งมปลาแล้ว
เอาโลด กูจะก้มแล้วก็ได้ขากูฟัน
หากินข้าวเที่ยง
กินได้พอนั่นไหมลูก
โอ้ สมพักเนาะ ได้การ
ทำอะไรมาวะ
กำพวงมาลัยแล้วบัด
เฮ้ย
น้ำเจ้า
มึงมาทำอะไรมาวะ
กินก่อนนะคะ
หนาวอะจ๊ะ มันหนาวขนาดเลย รถมันหนาว
ปิ้งปลาเค็งมันขนาด
โอ้ ผมไม่เคยสูตรเลยมัน
มันก็ยำนี้เลย
มันอีหลีครับเนี่ย
ปลาเข็งมันจะแซ่บยำนี้แหละ
แม่นครับ
ปลาค่อคือปลาเค็งบ่ได้
แม่น ปลาเค็งมันยำเนี่ย
เจ้าน่ะกูเตะขวดเหล้านี่ป้าเสียดาย
พี่ โอ้ ขวดเหล้าล่มคนตกสาน้ำ
เตะขวดเหล้าละตายล่ะ
แค่บ่ได้ต้มไก่แล้วก็ได้
ครับ
เต้นครบเกี่ยวเหล้าตกขวดน้ำก็ขวดเหล้าเลย
เจ้า
แต่ของกินมันนั่น ต้ม
ไม่ยัง
ไข่ ไข่ ไข่หุ่นนี่
ไข่ต้มเกลือก่อนค่ะ นั่น
ได้การ ได้การ แซ่บแซ่บ
โอ้ย คันว่าเมืองป่า